สวัสดีครับ วันนี้พามาดูชุดสื่อการสอนนะครับ เหมาะสำหรับสถานศึกษานะครับ ที่กำลังจะเตรียมเรื่องระบบการสอนนะครับ เราจะมีชุดเซตแบบนี้นะครับ เพื่อจำลองการทำงานของรถไฟฟ้านะครับ ก็เปรียบเทียบได้กับรถยนต์แบรนด์ทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบได้กับระบบการทำงานของ ดี ไอ วาย ครับ ก็จะมีชุดแสดงผลต่างๆนะครับ ชุดแบตเตอรี่ครับ ระบบพวงมาลัยครับที่มีให้เห็น สอง แบบครับ ระบบหม้อลมเบรก ปั๊ม vacuum เบรกคันเร่งไฟฟ้าครับ ตัว on board charge ครับ แล้วก็ขยับมาเป็นชุด contactor ครับ เป็นเซตชุดเพลาพร้อม diff เกียร์ครับ แล้วก็มีมอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ด้านหลังนะครับ ชุดนี้จะเป็นหัวชาร์จ Type ทู ครับ แล้วก็จะมีหัวชาร์จ Type ทู มาตรฐานด้วยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นชุดกล่อง controller ครับ ด้านล่างจะเป็นชุดคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นชุดหม้อน้ำระบายความร้อนของระบบตัวกล่อง controller แล้วก็มอเตอร์นะครับ ชุดแบตเตอรี่เรามีระบบ บี เอ็ม เอส นะครับ เพื่อจะเป็นคำสั่งจ่ายไฟให้กับชุด contactor นะครับ มี ดี ซี to ดี ซี ครับ เพื่อเปลี่ยนระบบ High Volt ให้กลับเป็น Low Volt สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อจะเลี้ยงระบบการทำงานโดยรวมครับ การทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะมีตัวแอปพลิเคชันนะครับให้ด้วยครับว่าแสดงผลการทำงานครับ เช่นนะครับ เช่น เราเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็จะโชว์เตือนนะครับว่าเบรกอยู่นะครับ เร่งคันเร่งครับ เกจทุกตัวทำงานนะครับ โชว์กระแส current นะครับ ปล่อยคันเร่งมีการ regen ไฟกลับมานะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวของแอปพลิเคชันที่แสดงผลของระบบแบตเตอรี่ครับ ก็ให้เห็นละครับว่าระดับแรงดันเป็นยังไงครับผม เซลล์แต่ละเซลล์ทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีค่าความต้านทานของชุดสายด้วยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ชุดนี้เหมาะสมกับเป็นชุดสื่อการสอนเริ่มต้นที่ดีครับ เพื่อจะนำไปต่อยอดในการซ่อมแซมรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป หรือว่าเป็นรถยนต์ ดี ไอ วาย ก็ได้นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ